กินมันตึม
อืม
กินปลาคันถ้ามีผู้ชายอยู่นำแท้ก็ได้กินหมูป่าเด้ผู้ชายเข้าลาหมูป่าเด้
ให้ลาเนื้อเนาะ
เออไปซักเครื่องเลยนี่โห
เจ้ายังบ่ไปนำเมียเพิ่นเลาะ บ้าน
กำแหกำลังแห้งหลัก
บอกไปจับ
ไปต้องมีผู้อยู่นี้
บ่ให้ไป
บุยเบิ่งผู้เฒ่านี่โอ้มี
เอาบุญนำเด้อครับดูแลผู้เฒ่านี้
อืม
กับ
อืม
เมียเพิ่น
เขาเอาน้ำนะฮะกินยังอยู่นี่บ่มีผู้เบิ่ง
อันนี้พ่อเฒ่าเจ้า
เออ
บ่ผู้เฒ่าอ่อนพี่
ผู้
เขา
น้อง
เฒ่า
เขาก็มู่เลยนี่นะแก้ก็มู่นะบรรดาเผ่าตองเรื่องแหละ
แต่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นี่นะต้องได้
มีสองคนมีผู้นี้กับผู้นั้นฮั่น
อืม
เจ้า
ที่ว่าแก้ก็มู่อยู่นี่นะเรื่องนั้น
เจ้าเล่าเจ้าบ้านเนี่ย
อืม
ตายหมดแล้วที่แก้ก็มู่บรรดาเผ่าตองเรื่องมันสองคนนี้
โอ้โอ้แม่ตู่นั่งหั่นนี่
อืมหลับไปซะแล้ว
แม่อยู่งานหลังนี้นะ
นี่นะเรานอนอยู่นี่นะ
นอนอยู่นี่นะ
เออผู้นั้นต่างหากมันบอกผู้นั่ง
เมียเพิ่น
ผู้นั้นผู้นั้นต่างผู้นั้นก็แม่นแต่ว่านุ่มกว่า
ถ้าสิเว้าแล้วเป็น เป็นเจ้ากกเจ้าเรากับเจ้าเนาะ
เออแม่นสองคนนี้แหละ
เป็นเจ้ากกเจ้าเรา
อ่ะสบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะวันนี้ที่พาทุกคนไปเบิ้งที่เขาเจ้าเตรียมเฮ็ดอาณาว่าฮับแขกสุแล้วเนาะไปเบิ้งว่าเป็นจังไดเนาะสุแล้วมาบ่ทันได้เห็นเขาเจ้ามุงบ่ต้องสิไปเบิ่งเฮือนดังเดิมที่เฮ็ดจำลองไว้ให้เขาเจ้ามาท่องเที่ยวซื่อๆเนาะบ่แม่นอยู่แท้เนาะเฮ็ดจำลองไว้เฮาก็สิลอดกองตารางนั้นไปนะโอ้อันนี้บ่แล้วเทื่อนี่เห็นสติ๊กหลังนี้นะสติ๊กว่าบ่แล้วเทื่อนี่แล้วแล้วก็สิมาอยู่กันนะเนี่ยสติ๊กก็ได้นี่สติ๊กกระทะนี่เป็นเฮือนสติ๊กหลังสุดท้ายอยู่ที่ไปพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งกันอันนี้มันปลายเออนี่ปลายทางกลับแต่เราจะไปทางกลับเราจะลงมาทางนี้มีช่องทางนี้เนี่ยคำน้อยไม่เท่าแพทย์แล้วก็หูปตะกิกีตอนบุญนำไปเจอเข้าครั้งแรกเลยส่งอ่ะนี่มันหาย่างขึ้นมานี้ย่างไปสำรวจนำกันเนาะมาทางที่ก็เจ้าเปิดไปแหล่งท่องเที่ยวเขาเนาะก็เจ้าได้เฮ็ดแบบใดเนาะจำลองแนวใดก็คือจำลองวิถีชีวิตของเขาเจ้านี่แหละเนาะชั่วคราวเฮ็ดในช่วงบุญปีใหม่ซิเนาะแต่แล้วบุญปีใหม่นี่ก็บัดมีแค่คนมาเยี่ยมยามก็สิเอาปะไว้เลยเนาะอ้าวรถไฟอยู่พี่ซะนะมีรถตู้แล้วเขาจะมาเฮ็ดให้เฮ็ดนาแถวนี้ โอ้เสียงนกเสียงกา นี่ก็เป็นงานบุญนำ เดี๋ยวห้องน้ำห้องท่าเป็นกระสิง่ายมาเทวิลตี้ แสดงว่ามีแค่คนมาเยี่ยมยามล่าเลยเนาะ แล้วก่อขี้เนี้ยเป็นจุกเป็นจุกไปอย่างนี้ เอ้า คือคนเฮ็ดเอานี่เนี่ย ผมว่าพามาอยู่นี่ อ๋อต้นไม้นี่คือสิพวอยู่เลย มึงนะ คือมีคนมานอนนี้ นี่ หลังจากก็จะออกขึ้นมาทางนั้นเนาะบนทางปลายฮะนะ คืนนี้แล้วก็มาจอดรถอยู่นี่ จอดรถบริเวณจอดรถหลายคันอยู่ แล้วลงมาลุ่มที่ทางเข้า แล้วก็สีย่างจำลองเป็น แขกมาเที่ยวชม ที่จริงเขามาท่ายอันในวิถีชีวิตเราทุกคนเนาะเขาบ่ได้มีการแสดงเลยบางคนก็สิว่ามีการเตรียมกันแนวนี้นะตั้งแต่เด็กน้อยเสียก็คือกันเนาะ เขาก็ว่าความจริงเนาะบ่เห็นก็คือบ่เห็นเนาะ แล้วก็บ่ได้ปะไว้ใส่อีกเขาจะเอาไปเองแล้วก็บ่ได้บอกเรื่องอีกตึม ว่าท้ายวิถีชีวิตก็คือท้ายความเป็นจริงนี่แหละเจอได้ก็ท้ายแนวนั้นเนาะ บ่เห็นก็คือบ่เห็นเนาะเฮาบ่ได้มีการแสดง จะให้ทุกคนเข้าใจคือนั้นผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะถ้าผู้เข้าใจแต่ก็เดี๋ยวนึง แต่ผู้บ่เข้าใจเนี่ยก็ คือว่าแล้วแต่ผู้สิคิดซะเนาะ โอ้นี่นี่นี่ นี่ต้องเรื่องเห็นไหมปะเนี่ย เราต้องเรื่อง นี่แหละที่หมายของเผาต้องเรื่องนี่เนี่ยพระจันทร์ที่เนี่ย เบิ้ง เขาถ่ายอันนี้ไว้ในนึงก่อน โอ้ตอกเริ่มเรื่องแล้วเนี่ย คือแม้ตะกี้เขาก็สิเปลี่ยนบะตอกละ เอิ้นเผาตองเรื่องเนาะ แบบดั้งเดิมนะเขาเจ้าอยู่ป่าเฮ็ดแนวนี้แหละเนาะ ที่ได้จำลองมาให้เพื่อ บางคนก็บ่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะ ว่า เขาเจ้าอยู่แนวใดนะ นี่ บางคนห้ามาเข้ามาใหม่ก็สิเห็นแต่แบบนี้ โอ้ก็ให้เป็นตูบเป็นตูบนี่แหละตองเรื่องก็จะปลูกอยู่ป่ากันแนวนี้เลย สำหรับผู้ที่เป็น ซีแฟนพันธุ์แท้แล้วก็จะเข้าจะหู แต่ผู้ที่บ่เคยมาก็อาจจะบ่เคยเห็น อยู่เครื่องกิน สงสัยตูบเดือนกัน นี่คือ เรื่องของเผ่าตองเหลือง อย่างคนเดียวมื้อนี้บุญนำก็ได้นำไปห้าเด็กน้อยเนาะกับซาลีเด้แล้วก็บ่คูณ โอ้มันเกือบพามาอยู่นี้เราแพ้ตีเนี่ย <laughs> จะ มาตองเรื่องนี่ ตองเรื่องแท้ๆตัวนี้นะ มีนี่อีกตึมเนี่ย จากตั้งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หกลัง โอ้ได้ได้สัมผัสกับธรรมศาสตร์เนาะคืออยู่ป่าแท้ๆนี่เลยเนี่ยตัวเนี้ย แล้วแผลตีลังเนี่ย แล้วแผลอยู่ตี มาหมดแล้ว โอ้นี่มันเหือออกหมด เหือออกเองว่ะ เสื้อก็จะมาปัดนี่ได้ไง สติ๊กมาปัดนี่ตี นี่ก็มาตอกออกหมดละ ละหมดละ ผู้มาเที่ยวกับย่างสมนี่ก็ได้บ่ฮอนได้เนาะ ย่างสม วิถีชีวิต แบบดังเดิมอยู่ในป่า หลังจากออกมาแล้วก็ แปลว่า แต่ก่อนกับปัจจุบันใช่ไหมเนาะ ออกมากระทะลุมาเห็นเขาเจ้าใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไป เนี่ยออกมานี้กระทะลุมาหาเขาเจ้า จากเมื่อก่อนเคยอยู่ปะตอง before and after นะ ปัจจุบันมาอยู่เฮือนมุงหญ้ายกสูงพื้น นะ พัฒนาก็เป็นก้าวๆไปนั่นแหละเนาะ เออ โอ้มีแขกมายาม สมัยรถจ้าจุเทิงเนี่ยมันพวกรถพวกเจ้านี่หนึ่ง
แม่นแม่นแม่น
เออลัดกันหนูนะ <laughs> ซ้อกันไป
ดูว่ามีทางลงมาที่เนาะ
อ่ะเจ้าเจ้าก็จอดไปเทิงบ่
บอค่อยค่อยย้ายขึ้นไปทางนี้
เออ
ลงมานี้ เจ้าไปลุ่มพี เออ
ห้องน้ำ
โอ้ฝนตกขึ้นอยู่เทิงเนาะ
ว่อนแล้ว
นี่มีแขกมายามมื้อนี้ก็ได้ มาจากทางได้
อยู่ บ้านสุวรรณภูมิ
โอ้สุวรรณภูมิ
ปักหลาย
ลักลายเนาะ
สบายแล้วเนาะตู้เนาะ อ่าบ่ได้เข้าป่าแล้วบัดนี้ เรามีความอยู่ดีแล้ว
เดี๋ยวย่างมาทางบนก็เจ้าเฮ็ด จำลองตะกี้เฮ็ดเฮ็ดหรอบ่
แม่นประตูโค้งนั่นน่ะ
เออ เออเออเออนั่นแหละ ย่างมาหันแหละ เป็นมีฟดอันนี้นะเงินนะ
ยังบ่ทันสำเร็จเนาะ
เออไหนสร้างพักปีใหม่นี่โอ้ พักแท้ได้พักเกามือคนได้พวกเนี้ย
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า มานอนอยู่นี่แล้วเนาะบ่เขาบ่ได้นอนอยู่ป่าอยู่ภูแล้วเนาะ
แม่น บ่บ่นอนแล้วมาฮีมันละ
โอ้สมเชยนำนำเฮ็ดได้
อายุพีมันแล้วเด้
เดี๋ยวนี้คือว่ามันดินบ้านเขาเจ้าจัดสรรให้อยู่เนาะ
นั่นแหละทางแคว้นทางเมืองทางบ้านเขาจัดให้อยู่นี่ แล้วก็มีนาอยู่พุ่นตึมมีนามีน้องปลาอยู่พุ่นตึม ไกลไปหัน ทั่วเฮ็ดเป็นอาชีพของที่เขาเจ้าเลยนะ บ่ให้ไปเข้าป่าตึม กำลังสิจกหน้าเดี๋ยวจกน้องปลาเฮ็ด
ได้แอป
น้องปลาเด้
ให้แล้วเนาะเฮ็ดหน้าเฮ็ดนั่นก็ได้เนาะ
แม่นเรามีมีเคยเป็นคนลาวมาอยู่นำนี่ผู้นึง มาเอาซาลีหั่นนะเออนี่นี่ผู้นี้เนี่ย
อืมผู้บ่าวสาวลี
เออแต่ผู้นี้แหละสิเป็นแห่งหลักแล้วก็ บอกซ่อนเขาเจ้าเฮ็ดนำ
แต่ผู้นั้นเนี้ยจะหาเฮ็ดอะโน
เออ กับบุญนำหันบุญนำก็สิพาเขาเฮ็ดนำ มีน้องปลามีหน้าแล้วก็อีบ่ยากแล้ว
มีอันทำมาหากินเนาะ
เออ
ฝึกไป
ผู้เฒ่าเนี่ยก็คือว่าเนี่ยบ่ว่าคนลาวคนพูดนุ่มเหมือนกันเฮ็ดหยังบ่ได้หรอก <laughs> ก็จะก็นั่งทักกินอย่างเดียวแหละเออ สไป
ไปนำเอาลูกอยู่ป่า
สาวลี
เขาเรียกนะ
ซาลีไปนำมาดูอยู่ป่าเด็กน้อยเขาเข้าป่าได้ เขาได้มือแล้วเบิ่งแต่ไปวันที่ที่สิบ
จะอยู่หันมาแล้วเนาะ
สาวสี่สาวห้ามือโหล
แล้วยังบ่ออกมา
บ่
เออเดี๋ยวเพิ่นไปนำเอา
สิฮู้นำกันอยู่บ่ล่ะ
โอ้เขาก็ฮู้ได้เนาะโซดัง
เขาเจ้าก็ฮู้สายกันไปเลย
เดี๋ยวนี้ฮู้จุดแล้วแต่ก่อนนั้นอันสิบปลายมือล่างมันบ่ฮู้ว่าเขาอยู่ไสเดี๋ยวนี้ฮู้แล้วเขามาบอกแล้วว่าอยู่พุ่นน่ะ ข้ามไปซ้ำนอนสองคืนจึงฮอด
ปาโธ
ป้าโถ
่
เลาะกันไปหั้นแหละเนาะ
เออเลาะไปเขาไปไล่มือเราเด้
ปากแก้วไปคนนั้นเนาะ
ไว้น้ำพื้นพุ่นน่ะข้ามไป
โอ้บ่หินเก่าเฮานะเนาะ
เจ้าไปนี่เขาเหาะเอาเขาเอาน้ำไปนำซั่นแหละ
ชอบกินข้างล่าง
มีแต่เสียบมีแต่มีแล้วก็ไปเอาปูไปเอาปลากัง แล้วก็ก้นมันยอดเต่ายอดว่ายนี่ยอดว่ายยอดบุญนี่กินนะจี้กินซื่อเนี่ย้
โอ
บ่มีแหละเขานะ มีแต่อะไรเดี๋ยวออกมาก็เอาไปแบกไปพุ่นละโลสองโลหมดแล้วก็ กินว่ายกินมันตึม
อืม
กินปลาขันถ้ามีผู้ชายอยู่ลำแทก็ได้กินหมูปลาเด้ผู้ชายเข้าลาหมูปลาเด้
ไปล่าเนื้อเนาะ
เออ ไปซักเครื่องเนี่ย เดี๋ยว
เจ้ายังบ่ไปนำเมียเพิ่นเลาะ บ้าน
กำแหกำลังแห้งหลัก
บอกไปจับ
ไปต้องมีผู้อยู่นี้
บ่ให้ไป
บุญเบิ้งผู้เฒ่านี่โอ้มี
เอาไปนำนะครับ ดูแลพวกเรานี่
อืม
กับ
อืม
เมียเพื่อน
เขาเอาน้ำนะฮะกินยังอยู่นี่บ่มีผู้เบิ้ง
อันนี้มันพ่อเฒ่าเจ้า
เออ
บ่พวกเรา
ผู้
เขา
พี่น้องเจ้า
เฒ่า
เขาก็มู่เลยนี่นะแก้ก็มู่นะบรรดาเผ่าตองเรื่องแหละ
แต่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่นี่นะต้องได้
มีสองคนมีผู้นี้กับผู้นั้นฮั่น
อืม
เจ้า
ที่ว่าแก้ก็มู่อยู่นี่นะเรื่องนั้น
เจ้าเล่าเจ้าบ้านเนี่ย
อืม
ตายหมดแล้วที่แก้ก็มู่บรรดาเผ่าตองเรื่องมันสองคนนี้
ผู้ผู้แม่ตู่นั่งหั่นนึง
อืมหลับไปซะแล้ว
นะอยู่งานหลังนี้นะ
นี่น่ะเรานอนอยู่นี่นะ
นอนอยู่นี่นะ
เออผู้นั้นต่างหากมันบอกผู้นั่งนั่นน่ะ
เมียเพื่อน
ผู้นั้นผู้นั้นต่างผู้นั้นก็แม่นแต่ว่านุ่มกว่า
ถ้าจีเว้าแล้วเป็น เป็นเจ้ากกเจ้าเรากับเจ้าเนาะ
เออแม่นสองคนนี้แหละ
เป็นเจ้ากกเจ้าเรากับเจ้า
เออ
เป็นพ่อตู้แม่ตู้เป็นทวดเป็นอย่างกับเจ้านะ
ที่อันฮะฮะค่อยเว้าแล้วอันแบบเข้าเจ้านี้อัน สิแม่นออกมาจากสายเลือดเดียวกันเลยเนาะ
อ่ะก็เกือบว่าแม่นผู้ใด
น่าจะแม่นเลยเนาะ
เฮาค่อยเว้าได้
อืมแม่น
เป็นคุ้มเป็นเครือกันไปเลยเนาะ
แล้วมานี่สมมุติว่าเอากันนี่นะ สมมุติว่าเขาจะเอากันก็แม่นสายเลือดเดียวกันนี่เนาะเอานั่น
แม่นเอาแต่ว่า
เขาก็บ่ฮู้
คนที่เกิดจากทองเดียวกันนะ
เออ
แม่น
เอากันบ่ได้คันถ้าว่าน้องแม่กับนาหันเอากัน
เอากัน
เออ
ได้
แล้วลูกอ้ายลูกน้องกันได้
หรือลูกน้องเอากันได้ก็คือมีผู้นึงกับน้องแม่แล้วไปเอากับลูกตัวเองสิได้
คันออกมาเป็นห้องเดียวกันแล้วบ่ได้เนาะ
ได้เนาะ
เออเขาเขามีกฎแต่ว่าทองเดียวกันเราเอาบ่ได้คันถ้าทองผู้อื่นเราเอาได้หมด
เอาได้แต่ว่าแต่ว่าเป็นลูกหน้าลูกอายอย่างได้หมด
เออ เออได้เออเอาเขาก็จะมีครอบครัวที่ง่ายๆแท้ก็มีแต่สองครอบครัวหนึ่งมีเท่ามิตรนึงกับลูกเราหมด เท่ามิตร แล้วก็แม่เท่าอันนั้นหันซื่อๆอันนี้ก็ใช่มีลูกมีมีก็บ่มีอ่ะ
ไปที่ว่าเราสาย สายเลือดเดียวกันนะเอากันอยู่น้ำกันไป
นี่แล้วก็บ่มีลูก
ลูกมีลูกมีเมียครับตายหมดแล้ว
แล้วอัน อันอันฮู้ซาลีนี่เป็นลูกหานะบ่ฮู้
ลูกผู้นึงอยู่ป้าพุ่นลูกแม่เท่ามิตรพุ่น
แล้วบ่เอามาซะ
แม่ ไม่เท่านั้นนะมีลูกอยู่ไม่เท่า มี มิตรมีคูณเอก
เบาคูณเบาเอก
แล้วจำพวกนึงยังบ่เอามานึง
มีสติ๊ก
เขาเป็นนำห้าอย่างน้อยนะ
เขาเอามาพ่อ
สอลี
พวกที่ห้ากินใดเขากับพระเจ้าออกมาเถอะออกมาแต่ว่าบอกมาอยู่ดนมา
ไปทำงานเจ้า
มาเบิดนึงแล้ว
อยู่ดำมือ
มาแบบว่า
ก็ไป
เออ
มาอยู่
เข้าไปห้ามู่ห้ายังเด
แล้วเราสรุปได้แล้วบ่ว่ามีจักคนเนี่ย
แม่น
สิบเก้า
สิบโลคนเจ้า
สิบเก้าเนาะ
เออ สิบเก้ากับผู้น้อยๆฮะสาวผู้นี้
อืม
อือๆ
ตั้งใจเด้อเจ้าเด้อเจ้าเป็นกำลังเป็นท่าแรงพาเขาเจ้าเฮ็ดทางบัดนี้
นั่นแหละ
แนวใดสิสบายน่ะเนาะ บ่ได้เข้าป่าเข้าภู
ก็ดีดีแต่เขาเพิ่นเขาเจ้ามาอยู่นี้นำเนาะ
ย้อนบุญนำนั่นแหละบุญนำไประดมโอ้มันสิออกมาง่ายๆก็เจ้า ได้ได้บ่ได้ว่าไล่พุ่นเนี่ย เดี๋ยวนี้จำนวนนึงก็ยังยังบ่จักออกมาเต็มร้อยเทื่อพอมีแห้งอยู่ก็ยักเลาะอยู่นะ
อืมอยากไปน้ำป่าน้ำดงเข้าไป
บ่ลึงบ่ลึงเทื่อ
เจ้ายังบ่ลืมอยู่น้ำสังคมเฮา
อืม
พระเจ้าละว่าสนี้เห็นเห็นเห็นแล้วหาเจ้ามา
แต่ว่าถ้าเบิ่งแต่เหือนแล้วเนี่ยเขาเจ้าว่าไล่คนมาเหือนแล้วสิมาอยู่
อืม
แต่ครั้งแล้วก็สิมาแหละเพราะว่าเขาเจ้าบ่จักเลาะหรอกมันอยู่ป่ามันคนลาวไปหากินญาติกันเด้
อืม
คือตะกี้เนี่ยเขาไปห้าหม้อนี่ก็ได้กิน เดี๋ยวนี้ห้าไก่ยอดยอด
เดี๋ยวนี้ลาวเฮามันก็ไป
เออไปเลาะกินมัน
คือไปนี่มอน
ขึ้นไปนี่กัน
นี่โอ้จะขึ้นไปนี่แล้วก็รถมานี่เด้อ
แต่ว่าอัน
บ่ขันหม้อแท้มันตัวนั้นท่านตัวบนทางขึ้นนะอันนั้นทำหม้อสุด
จะหันยางเด้
บ่เราลงมา
เออเรามีเส้นนึงขึ้นแหวนนะมีปลายฮะนะ
เออเออ
ไปนั้นทำหม้อนั่นน่ะใกล้
เฮาอยากมอบเงินมอบคำสุด
ๆโดยมาพานกกับอันพ่อไร่นี้ผู้นี้นี่
อืม
สองคนเขาเจ้าเนี่ย
อืม
เออ
เป็นวัตถุปัจจัยเป็นเงินเป็นหยัง
โดย
อืม
ไอซิมอบวะ เออเออเออเอาเลย
น้องขอให้
ละเล็กละน้อยช่วยกันไปเนาะ
เออ ไปไปมอบอยู่มอบอยู่นี่ก็ได้ไป
เออกลางนี่
อืม
เอาจังนั้น
มนุษย์ร่วมโลกนำกัน
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเนี่ยพอได้ซอยกันเสนอเขาเจ้ากับบ่ทันคือว่าในบ่ทันมีอาชีพหยังเทื่อก็ใส่นำทางหมู่เขาเจ้าค่อยมาเบิ่งมาส้มกันนี่เนี่ยซอยกันผู้เล็กน้อย ได้เกลือเป็นน้ำปลาไปก็ว่าพอได้ไป หลักๆก็เขาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเขาเนี่ยเพราะว่าเขาบ่ได้ไปห้าแนวอื่นเนี่ยมันกินแท้กินเนี้ยก็กินได้
อันเงิน เอฟ ซี เอฟ ซี ที่มาช่วยมัน โนโนเก็บเก็บในมีค่าเราไปซื้อหน่อย
ครับเดี๋ยวนี้ฮะผู้นี้นี่เป็นผู้อันน่ะ
วัตถุใช้ประจำวันอันอยู่อัน
อืม
เป็นข้าวเป็นเครื่องใช้ประจำวันเฮา
แต่ว่าถ้าผู้นี้เป็นผู้เก็บ
เขาเจ้าได้บู ซื้อวัวยังนะ
นี่แต่หาซื้อหากินก็กินบ่ฮู้เงินว่าซั่นซะบ่ฮู้บ่าเงิน
แล้วแม่นแล้วแม่น คือบ่ฮู้แค่นั้น
ผู้เฮาแต่ละมื้อกันนอนนั่งนอนอยู่ซั่น
เดี๋ยวนี้แหละ บ่ได้เฮ็ดหยังแหละนั่งนอนนั่งนอนจังซี่เนี่ย
กับบางความก็เข้าใจเนาะบางความ
แต่เดี๋ยวนี้เขาใจไล่เขาใจไล่แล้ว แต่เขาจะว่ามาเฮาฮักงงคันเฮาเว้าไปเขาจะเข้าใจ คันเข้า
แม่ภาษาเมียงเพิ่น
มาลาบี บ่เป็นภาษาหนึงต่างหากภาษาข้าย่อย
คล้ายคือ
คล้ายคือเราถึงแต่บ่แม่นเราถึง
บ่แม่นเลยแต่ว่าคันเอามาฟังกันบ่ฮู้เรื่องเลยเนาะ
ฮู้บางบางคำอันใช้อันเดียวกัน
อันบางคำก็แม่นอัน
ก็สิคืออันจีนใต้กับจีนเหนืออะไรเนาะบางอย่างก็จะบ่เข้าใจกันจีนคือกันอยู่เนาะ
แล้วต้นเออหน้าให้ชวนมันไปอยู่หั่นแม่นเนาะ
อัน
บ่อยู่พุ่น
อยู่ลุ่ม ตัวนี้แม่นอันของอันชาวบ้านเฮาแล้ว
อืม
ต่อไปก็สิเฮ็ดอันน่ะลูกไก่อยู่นี่แล้วก็เฮ็ดการพวกกสิกรรมเขาเจ้าเฮ็ดผักเหินห่มซะนี่ ผักผักเปียกปลูกผักไว้กินตลอดนะผักเหินห่มมันน่ะ
อยู่นี่ก็เห็น เอออันนี้เห็นอันซิงเห็นอันฟ้าแห้งๆอยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
สิเฮ็ดนาเฮ็ดน้องป่าอยู่พุ่นเฮ็ดบ่อนปลูกมันพวกนี้จักจากเฮกตาร์ก่อนนก
เลี้ยงปลาเนาะ
สามเฮกตาร์เนาะเขาเขาเจ้าปั่นให้น่ะ
จักแม่นอยู่คือ
เปิดมือนั้นแฮะเนาะอันเป็นนำกันเนี่ยเนาะ
โดยโดย
นอนสองคืนนะ
นอนสองคืนก่อนฮอด
เกือบฮอดพูดแล้วแต่ถ้ามันไปทางนั้นมันมันแยกไปเต็มหมด อ่ะมาทุกคนแค่คนครับเพื่อมายามเพื่อสิมาวัตถุปัจจัยให้ เดี๋ยวพอต้องเรื่องเลยเนาะ เอาไปทำแผนไปกันนอนอยู่เพิ่งพุ่นแหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้จะขอลาไปก่อนนะทุกคนเนาะ พบกันในคลิปต่อไปสบายดี